การที่เราเป็นผู้แทนนะคะเราควรที่จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารในการช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการบริการของภาครัฐพอเราทำขึ้นมามันผิดอะไรอ่ะก็เราเป็นผู้แทนเราต้องทำเราต้องช่วยเหลือนี่เป็นสิ่งที่เราควรทำถึงแม้ว่าวันนี้การไม่ใช่สสไม่ใช่ผู้แทนแต่มันก็คือสิ่งหนึ่งที่เพื่อนมนุษย์ควรช่วยเหลือกันถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำนะคะแล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากอะไรเลยแล้วถามว่ามันผิดตรงไหนที่เราช่วยชาวบ้าน การจะชอบเรียกตัวเองว่าเป็นผู้แทนนะคะคำว่าผู้แทนมันก็มีความหมายในตัวมันอยู่แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ดีๆเราก็ควรที่จะทำแทนเรื่องอะไรที่ชาวบ้านควรที่จะได้รับเราก็ควรที่จะพูดแทนแล้วเรื่องอะไรที่ชาวบ้านอยากจะสื่อสารไปถึงผู้มีอำนาจเราก็ควรที่จะพูดแทนและสิ่งต่างๆที่การทำทุกวันนี้ค่ะตั้งแต่ได้รับโอกาสจากพี่น้องประชาชนมาก็พยายามที่จะเป็นผู้แทนในการสื่อสารในการขอในการประสานงานรวมถึงสิ่งที่ทำอยู่ล่าสุดเลยค่ะทุกวันที่ทำอยู่ก็คือเป็นผู้แทนในการเป็นตัวกลางระหว่างพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงการบริการของภาครัฐให้ได้มากที่สุดสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเราก็จะทำแทนเราก็จะพูดแทนอยู่อย่างนี้ตลอดมาค่ะ จริงๆแล้วนะมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องข้าวที่ทำแต่ว่าทุกอย่างค่ะอย่างที่พูดในสภานั่นแหละว่าการเนี่ยพยายามที่จะวุ่นวายกับพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดไม่ใช่แค่วุ่นวายแค่เรื่องนี้แต่ว่าก็วุ่นวายทุกเรื่องตั้งแต่เกิดจนตายค่ะเกิดมาก็ไปวุ่นวายกับเขาละว่าเกิดมาเป็นยังไงทำแจ้งสิทธิ์อะไรอะไรหรือยังตายก็เป็นยังไงได้รับเงินช่วยเหลือได้รับอะไรจากภาครัฐหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะในกรณีเคส by เคสนะคะแล้วเรื่องข้าวเนี่ยก็คือในสถานการณ์ตอนนี้ คือมันเป็นช่วงของชาวบ้านลงนา คนที่ดำนาก็ดำไปคนที่หว่านก็หว่านไปแล้วเราก็เลยมองว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่เคยทำอะไรก็ทำเคยทำแบบไหนก็ทำมีพันธุ์ข้าวเก่าอยู่แล้วที่ไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยก็หว่านไปไม่ได้อะไรแต่ว่าเราเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็หมายถึงว่ามีรายได้ที่มากขึ้นนะคะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นดังนั้นช่วงลงนาช่วงหว่านข้าวเนี่ยเราก็เห็นว่าทาง ภาครัฐอะค่ะคือกรมการข้าวกระทรวงเกษตรเนี่ยได้มีนโยบายในการขายเมล็ดพันธุ์ข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งถามว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่ดีจะไปซื้อพันธุ์ข้าวไหมถ้าคนที่มีความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนก็คงที่จะพยายามที่จะซื้อนะคะแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็คิดว่าไม่ได้จำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นเพราะว่าได้ข้าวมาแล้วก็กินบ้างขายบ้างไม่ได้อะไรแต่พอการได้ไปเจอชาวบ้านก็ได้ไปอธิบายให้ฟังว่าถ้าเราได้เปลี่ยนพันธุ์ข้าว ผลผลิตเราก็จะมากขึ้น คือตอนนี้ผลผลิตต่อไร่ของพี่น้องประชาชนนะคะก็จะลดลงเรื่อยๆ ยิ่งใช้พันธุ์ข้าวที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยยิ่งลดเรื่อยๆ ยกตัวอย่างนะคะ พี่น้องประชาชนทำนา 1 ไร่จะได้ผลผลิตอยู่ที่ประมาณสัก300กิโลต่อไร่ ถ้า 300 กิโลคิดเป็นกิโลละ 20 บาท ก็จะได้อยู่ที่ไร่ละประมาณ 6,000 แต่ถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนแปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ ก็จะได้ผลผลิตต่อไร่ที่มากขึ้น จาก 300 กิโลก็เป็น 400 กิโล 400 กิโลคูณกิโลละ 20 บาท ก็ 8,000 ทำ 10 ไร่ก็มีรายได้มากขึ้น 10,000 บาท อย่างนี้ก็พยายามมุ่งให้พี่น้องประชาชนเห็นถึงผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ ถามว่าชาวบ้านอยากได้เงินเพิ่มมากขึ้นไหมจากการขายข้าวก็อยากได้ แต่ถามว่ากระบวนการที่จะเข้าถึงสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันก็จะถามว่าง่ายไหมมันก็ง่ายสำหรับบางคน แต่สำหรับบางคนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลอะค่ะมันก็ยาก แล้วพื้นที่ห่างไกลที่จะเข้าไปที่กรมการข้าว ถามว่ากรมการข้าวอยู่ที่ไหนไม่รู้จักแล้วเอกสารที่ต้องใช้อะมีอะไรบ้าง แค่หาสำเนาบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยมันก็ยากนะคะ ดังนั้นการที่เราเป็นผู้แทนนะคะเราควรที่จะเป็นตัวกลางในการสื่อสารในการช่วยเหลือให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการบริการของภาครัฐ พอเราทำขึ้นมามันผิดอะไรอ่ะ การที่เป็นตัวกลางค่ะก็ไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอก แต่ว่าเรื่องสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะคะที่พี่น้องประชาชนควรที่จะได้รับ ควรที่จะพัฒนา ก็พยายามประสานงานโดยใช้กลไกทางสภาค่ะ เรามีโอกาสที่ได้เข้ามานั่งในสภา เรามีโอกาสที่จะได้อภิปราย เรามีโอกาสที่จะได้พูด สิ่งใดที่เป็นปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หลักๆ ก็คือถนนหนทางค่ะที่ไม่ได้รับการปรับปรุงมา ก็อาจจะเป็นเวลาสักพักนะคะ รอบนี้ก็พยายามที่จะสะท้อนปัญหา ถนนเส้นหลักๆ ก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณมาเกือบทุกเส้นในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบทั้ง 4 อำเภอค่ะ ก็ถือว่าพี่น้องประชาชนก็จะได้รับประโยชน์ในการสัญจรจากบ้านไปโรงพยาบาลเข้าตัวเมืองอะไรอย่างนี้ค่ะ พวกเราอยู่ห่างไกลก็พยายามที่จะให้พี่น้องได้ใช้ชีวิตได้สะดวกมากขึ้นค่ะ ก็เราเป็นผู้แทนเราต้องทำเราต้องช่วยเหลือ นี่เป็นสิ่งที่เราควรทำถึงแม้ว่าวันนี้การไม่ใช่สสไม่ใช่ผู้แทน แต่มันก็คือสิ่งหนึ่งที่เพื่อนมนุษย์ควรช่วยเหลือกัน ถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากอะไรเลย แล้วถามว่ามันผิดตรงไหนที่เราช่วยชาวบ้าน การที่จะต้องส่งเอกสารการขึ้นทะเบียนเนี่ย การก็เป็นคนไปเช็คให้เหมือนกัน เพราะว่าพี่น้องประชาชน ก็ลำบากค่ะ เอาง่ายๆ มาหาการเนี่ยจบ คือส่งบัตรประชาชนมา แจ้งว่าฉันชื่อสุดารัตน์พิทักษ์พรพัลลภต้องการเมล็ดพันธุ์ข้าว มีนากี่ไร่ก็ตามสิทธิ์ตามนั้นนะคะ มีนาเท่าไหร่เขาก็จะให้ข้าวตามนั้น ไม่ใช่ว่าใครอยากซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ก็มาส่งที่การปุ๊บ การไปดำเนินการที่เกษตรอำเภอให้ พอได้ข้าวมาปุ๊บ ข้าวเนี่ยขนส่งมาโดยรถบรรทุกนะคะ แล้วถามว่าเอามาตั้งไว้ได้ยังไงที่สำนักงานพรรคเพื่อไทย ดิฉันเข้าใจว่าดิฉันเป็นผู้ประสานงานและศูนย์ที่ทำการของพรรคเพื่อไทยแต่ละที่มันก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่สถานที่แห่งนี้มันเปรียบเสมือนกับบ้านของชาวบ้านอยู่แล้วพี่น้องประชาชนแวะเวียนมาสถานที่นี้อยู่แล้ว แล้วก็ คิดว่ามัน ไม่ใช่อะไรอะค่ะก็มาลงที่นี่เพราะสถานที่แห่งนี้มันสะดวกต่อผู้ส่งและสะดวกต่อผู้รับเพราะประชาชนมาส่งเอกสารอยู่นี่อยู่แล้วแล้วการที่จะมารับข้าวอยู่นี่มันก็ไม่ได้ยาก เพราะมันเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงกลางของอำเภอ ของพื้นที่ถ้าไม่รู้เนี่ยควรถามหรือว่าควรหาข้อมูลไม่ใช่ไม่รู้แล้วมาพูด อันนี้มันไม่ใช่ประโยชน์หรอคะอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้แทนควรที่จะทำให้หรอคะแล้วถามว่าทำไมทำแต่พื้นที่ตัวเองทำไมไม่ทำที่อื่นสสเขตค่ะทุกเขตทุกพื้นที่มีสสค่ะแต่ถามว่าแต่ละคนเขาอาจจะมีนโยบายของแต่ละคนแตกต่างกันไปแต่ดิฉันสิ่งใดเป็นประโยชน์ดิฉันก็ทำ และยืนยันค่ะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายของกรมการข้าวที่ให้ชาวบ้านเอาข้าวมาแลก แต่ว่าเป็นนโยบายของตัวเองเพราะว่าเข้าใจพี่น้องประชาชนว่าบางคนมีเงินบางคนไม่มีเงินนะคะแต่ทุกคนมีข้าวในเล้าดังนั้นการที่เราไปได้ข้าวมาจากกรมการข้าวโดยการชำระเงินไปก่อนแล้วเนี่ยแล้วพอข้าวมากองไว้เนี่ย พี่น้องประชาชนมาใครมีเงินก็จ่ายใครไม่มีเงินก็จ่ายเป็นข้าวถามว่าข้าวที่จ่ายให้เราเนี่ย มันจะเป็นของใครมันก็ต้องเป็นของคนที่จ่ายเงินให้กรมการข้าวไปก่อนแล้วถูกไหมคะแล้วถามว่าข้าวที่มาอยู่เนี่ยที่ชาวบ้านเอามาแลกคนที่จ่ายเงินเนี่ยเขาจะเอาไปทำอะไรมันเรื่องของใครคะ มันก็ต้องเรื่องของเขาถูกไหมคะแล้วการที่ดิฉันเนี่ยไปเยี่ยมยามพี่น้องประชาชนแถวพื้นที่ที่ทุรกันดารเข้าถึงอะไรค่อนข้างยากบนภูเขาหรือว่าริมแม่น้ำโขงเขาไม่มีนาค่ะ หาเงินแต่ละวันกว่าจะซื้อข้าวก็ลำบากดิฉันไปเยี่ยมสิ่งที่มีค่าที่สุดคือข้าวดังนั้นจากที่ดิฉันจะต้องซื้อข้าวตามโรงสีเพื่อไปฝากพี่น้อง ตามที่ว่ามานี้ดิฉันเปลี่ยนเอาข้าวที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเอามาแลกข้าวพันธุ์เนี่ย ที่จะไปปลูกเนี่ยมันก็ ประเด็นเดียวกันแล้วมันก็เกิดประสิทธิภาพมากกว่า ดิฉันผิดอะไรคะ ประเด็นที่บอกว่าแจกไปก่อนเพื่อสร้างบุญคุณให้พี่น้องกลับมาเลือก อยากจะบอกค่ะว่ามันไม่ใช่แค่ดิฉันที่ทำแบบนี้ทุกคนก็ทำคนที่ได้ผ่านการเลือกตั้งก็คือดิฉันก็ทำคนที่สอบตกเขาก็ทำถามว่าทำวันนี้ทำเพื่อผลคะแนนไหมมันก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญค่ะคือที่ทำวันนี้ มันก็คือความอยากทำค่ะถึงแม้ไม่ใช่ผู้แทนดิฉันก็ชอบให้อยู่แล้วค่ะดิฉันก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นเรื่องปกติแล้วถามว่าพี่น้องประชาชนที่รับของแจกไปได้รับของที่เอาไปให้ไปสุดท้ายเขาเลือกดิฉันไหมคะสุดท้ายมันก็อยู่ที่วันเลือกตั้ง สำหรับพี่น้องเกษตรกรค่ะก็อยากจะฝากว่าพันธุ์ข้าวเป็นสิ่งสำคัญนะคะก็อยากจะให้พี่น้องปรับเปลี่ยนพันธุ์ข้าวใช้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ เพราะว่าผลผลิตก็จะดีขึ้นนอกจากพันธุ์ข้าวแล้วค่ะก็อยากจะฝากเรื่องการใส่ปุ๋ย ใช้พันธุ์ข้าวที่ดีใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตรใส่ปุ๋ยให้ถูกเวลาอันนี้ก็จะสามารถเพิ่มผลผลิตให้พี่น้องได้นะคะชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้นแล้วพันธุ์ข้าวที่เปลี่ยนใหม่ที่การได้นำมาประสานงานให้พี่น้องเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าใช้ครั้งนี้ครั้งเดียวแต่พันธุ์ข้าวตัวนี้ก็จะสามารถใช้ต่อไปได้อีกตั้ง3ปี